สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่วัดบางตลาดกันค่ะ อยู่ที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่โบสถ์เก่าวิหารเก่ากันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดบางตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่ โบสถ์เก่านะครับ โบสถ์นี้ก็เก่าแก่จริงๆเลยครับ ก็มีมาตั้งร้อยห้าสิบกว่าปีนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดมาเที่ยวไหว้พระนะครับทำบุญไหว้พระกัน วันนี้ก็บรรยากาศดี ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณนะครับ แหมโบสถ์หลังนี้เก่าแก่จริงๆ แต่ว่าทางวัดดูแลไว้ดีเลยนะครับ
เก่าแก่ ค่ะ
ก็มีการปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับ แต่ก็ยังรูปทรงเดิมอยู่ เพียงแต่ว่ามีการปฏิสังขรณ์มุงหลังคา ดูแลหลังคาแล้วก็ฝาผนังใหม่นะครับ แล้วก็บริเวณพื้นก็ปูกระเบื้องใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โบสถ์เก่ากันนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะมังกรและพญานาคนะครับ อยู่ที่บริเวณทางเข้า อ่ะช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวอีกสักครู่เราไปไหว้พระในโบสถ์กัน เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปนะครับ เพราะว่าโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ พื้นด้านบนนี้สูงกว่าโบสถ์นะครับ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นพื้นเดียวกันนะครับ เป็นพื้นต่ำ แล้วมาระยะหลังทางวัดก็มีการปฏิสังขรณ์นะครับ ถมดินขึ้นมาให้มันสูงขึ้นนะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัด นี่แหละครับคือบริเวณหน้าโบสถ์โบสถ์โบราณเลยแหละนะครับ เก่าแก่จริงๆ แล้วก็มีเสาสี่เหลี่ยมเสารอบนอกทั้งหมดสิบต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงป้ายเก่านะครับ
เดี๋ยวไปไหว้พระข้างในกันค่ะ ไปค่ะ
ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่ บริเวณโบสถ์โบราณแห่งนี้ นี่ก็คือลูกนิมิตลูกเอกนะครับ ก็หลังจากที่ทางวัดมีการปฏิสังขรณ์ใหม่ นะครับ แล้วก็ขุดลงไปลึกถึง สามเมตรเลยมั้งนะครับ เห็นจะได้สามเมตรเห็นจะได้นะครับ จากคำบอกเล่านะครับ ก็ นำขึ้นมาแล้วก็ปฏิสังขรณ์ไว้อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ แล้วก็สำหรับโบสถ์นี้ก็เป็น โบสถ์เสาไม้ตะเคียนนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเอาผ้าสามสีมาผูกเพื่อเป็นการถวายให้กับ นางไม้หรือว่าหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองตามคำที่เขาเรียกกันนะครับ เพราะว่าโบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่โบราณที่มีความศักดิ์สิทธิ์เมื่ออไหนเมื่ออดีตที่ผ่านมานะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับในย่านนี้แหละย่านของบางตลาดนี่แหละนะครับก็มาบวชกันมาอะไรกันตั้งแต่สมัยโบราณเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับจนมาถึงปัจจุบันตอนนี้ก็มีโบสถ์หลังใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ได้สร้างขึ้นมาใหม่ก็ไปใช้หลังใหม่กันนะครับสุดท้ายแล้วหลังเก่าตอนนี้ก็กลายเป็นวิหารนะครับ ก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ ในโบสถ์หรือว่าวิหารเก่าแห่งนี้นะครับแล้วก็บริเวณด้านในสุดก็เป็นองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา สักการะบูชากราบไหว้ขอพรกันเป็นประจำนะครับกับสถานที่ตรงนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับเดินทางมาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อไหร่นะครับก็เดินทางมาที่นี่ได้เลยนะครับวัดบางตลาดนะครับ อยู่ที่ตำบลบางตลาดอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่านก็สามารถที่จะไปไหว้พระหลายวัดได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะครับ ในย่านอำเภอคลองเขื่อนนี้นะครับก็มีวัดบางตลาด วิหารเก่าโบราณนี้นะครับ แล้วก็ไปนู่นเลยนะครับวัดบ้านกล้วย มีอายุมาโดยประมาณพอๆกันเลยนะครับ เก่าแก่เลยนะครับตรงนั้นเป็นมณฑปเก่านะครับมณฑปโบราณนะครับไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นได้เลยนะครับ แล้วก็ขยับไปอีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็นวัดคุ้งกลางนะครับ ก็มีวิหารโบราณเช่นเดียวกัน เมื่ออดีตที่ผ่านมาเป็นโบสถ์นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นวิหารแล้วนะครับเป็นวิหารหลวงพ่อผอมมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับก็มีพระพุทธรูปโบราณประดิษฐานอยู่ในวิหารนั้นมากมายเลยนะครับ แล้วก็ในบริเวณสถานที่ใกล้เคียงกันนี้ก็มีอีกหลายวัดเลยนะครับที่ท่านจะเดินทางไปทำบุญไหว้พระได้เลยนะครับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นเสา เสาไม้ตะเคียนทองนะครับก็มีผ้าสามสีผูกอยู่ที่ต้นเสาอย่างมากมายเลยนะครับก็มีพี่น้องประชาชนมาบนบานศาลกล่าวแล้วก็สำเร็จกันนะครับแล้วก็นำสิ่งของมาแก้บนกันบ้างนำผ้าสามสีมาผูกเพื่อเป็นการถวายและแก้บนให้กับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปโบราณนะครับ ก็เป็นปางมารวิชัย ร่องรอยของการปิดทองอย่างมากมายเลยนะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาไหว้นะครับ บางคนก็ มาปิดทองเพื่อเป็นการแก้บนหลังจากที่บนบานศาลกล่าวแล้วสำเร็จแล้วนะครับก็มาแก้บนกัน สำหรับวัดบางตลาดนี้เป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณนะครับที่มีมานานมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาวัดบางตลาดไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับก็ยังขยับไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็ ไม่ไกลจนเกินไปนะครับแต่ปัจจุบันตรงนั้นนะครับทุกวันนี้บางคนเรียกว่าวัดร้างนะครับเพราะว่าเดิมทีอาจจะเป็นวัดบางตลาดนี่แหละนะครับไปก่อสร้างตรงนั้นนะครับแล้วทีนี้ที่ตรงนั้นมันน้อยจนเกินไปนะครับไม่สามารถจะสร้างเป็นวัดขึ้นได้ ก็เลยกลายเป็นวัดร้างไปตรงนั้นนะครับปัจจุบันนี้ แต่ว่ามาปัจจุบันนี้วัดบางตลาดมาเกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็เลยเรียกว่าวัดบางตลาดนะครับ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาวัดบางตลาดก็ริเริ่มการก่อสร้างเป็นวัดเล็กๆยังมีความเจริญไม่เพียงพอนะครับในยุคนั้น เพราะว่าสะพานข้ามทางบริเวณหน้าวัดก็ยังไม่มีนะครับสมัยก่อนเดินทางก็ต้องใช้เรือกันทั้งหมดมิฉะนั้น วันนี้พวกเราก็มีโอกาสมานำเสนอและเผยแผ่นะครับออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนที่ชอบทำบุญตามวัดนะครับถ้ามีโอกาสก็มากันได้เลยนะครับที่วัดบางตลาดแห่งนี้นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากวัดบางตลาดแล้ว อาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปที่วัดคุณแม่นะครับ หรือว่าวัดยานลังสารามนะครับก็ชื่อเดียวกัน แต่ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จะเรียกว่าวัดคุณแม่นะครับเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ตามคำบอกเล่านะครับก็มี คุณแม่หรือว่าคุณแม่อินเนี่ยนะครับได้ถวายที่ให้กับวัด แล้วก็มาใช้ชื่อนี้เป็นชื่อวัดนะครับ ก็เรียกว่าวัดคุณแม่นะครับ ประวัติมีมากมายนะครับบางทีเราก็ไม่สามารถจะเล่าได้อย่างละเอียดนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ทราบอย่างแท้จริงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาเท่าที่รู้กันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อทันใจหรือว่าองค์จักรพรรดินะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณชายแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่แหละครับคือสะพานข้ามแม่น้ำที่จะเดินทางไป ตำบลปากน้ำหรือว่าไปปากน้ำโจโลอำเภอบางคล้านะครับ เพราะว่าระหว่างบางตลาดกับปากน้ำโจโลอยู่คนละฝั่งแม่น้ำนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาก็ขอเชิญเลยนะครับมาทำบุญไหว้พระที่วัดบางตลาดนะครับเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ชายแม่น้ำที่เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณด้านหน้าวัดชายแม่น้ำนะครับนี่ก็คือเขื่อนชายแม่น้ำนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือซุ้มทางเข้านะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในโบสถ์โบราณนะครับหรือว่าในวิหารปัจจุบันนี้นะครับอดีตเป็นโบสถ์นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เป็นวิหารแล้วนี่ก็ครับคือรูปทรงของวิหารนะครับ นี่ก็คือลูกนิมิตลูกที่สองที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับแล้วก็ใบเสมาเป็นลักษณะแบบโบราณจริงๆเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้านี้ก็มีพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้า นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไป น้อมสักการะนี่ก็คือลูกนิมิตลูกเอกที่อยู่ในโบสถ์นะครับ หรือว่าในวิหารปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็คือ รูปเหมือนของอดีตพระเกจิอาจารย์เจ้าอาวาสรูปเก่านะครับ องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับเมื่ออดีตที่ผ่านมาเป็นพระเกจิอาจารย์มีวิทยาคมแก่กล้านะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยนะครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับสถานที่ตรงนี้ ก็มากันอย่างไม่ขาดสายนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับ พระพุทธรูปโบราณที่ประดิษฐานอยู่ที่ตรงนี้ตั้งแต่สมัยเก่ามาเลยนะครับก็อยู่บริเวณด้านหลังสุดนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นองค์พระประธานนะครับในยุคสมัยก่อนที่ผ่านมานะครับ นี่ก็คือบริเวณและสถานที่ในวิหารแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จต่อจากนี้ไปเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปที่วัดโพรงอากาศ หลวงพ่อสมชายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าวัดโพรงอากาศนี้มีอะไรบ้างนะครับติดตามกันให้จบคลิปนะครับถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่วัด นี่ก็คือโบสถ์ใหม่นะครับของวัดคุณแม่หรือว่าวัดยานแห่งนี้นะครับ บริเวณและสถานที่นะครับของโบสถ์ตรงนี้ก็เป็นซุ้มทางเข้านะครับ สำหรับโบสถ์หลังนี้ก็มีความงดงามอย่างไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณหน้าจั่ว ซุ้มประตูทางเข้านะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อทันใจนะครับของวัดโพรงอากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อทันใจนะครับ ที่อยู่ในวิหารแห่งนี้ ตรงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมสถานที่บริเวณภายนอกนะครับ นี่ก็คือลักษณะพระมหาเจดีย์โบสถ์นะครับใหญ่มหึมาเลยนะครับ ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเลยแหละนะครับเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆผมอาจารย์นัทก็จะมาเล่าเรื่องและบรรยายให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณ ชั้นล่างของวิหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือองค์หลวงพ่อทันใจนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าวขออะไรต่างๆทั้งหมดมักจะสำเร็จทันใจจริงๆแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรบางคนก็มาแก้บนนะครับ แล้วก็บริเวณที่อยู่ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับก็เรียกว่าหลวงพ่อลุ่มนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากบนบานศาลเก่านะครับเรื่องความเจ็บป่วย หรือว่าเรื่องราวต่างๆในชีวิต ตามคำบอกเล่ามาคือสำเร็จแทบทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อลุ่มนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากมิฉะนั้น เป็นที่ขึ้นชื่อลือเสียงเลยนะครับ มิฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่มีความทุกข์มีความลำบากนะครับลองเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อลุ่มและหลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วท่านจะสำเร็จทันใจ นี่แหละครับหลวงพ่อลุ่มที่อยู่บริเวณด้านหน้านี่แหละนะครับด้านหน้าหลวงพ่อทันใจนี่แหละ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้ารูปของหลวงพ่อแจ๋นะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นรูปของหลวงพ่อแจ๋นะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อสมชายอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แหละครับหลวงพ่อลุ่มนะครับองค์เล็กเนี่ย เราก็มาติดตามรับชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับสำหรับท่านที่มีความทุกข์มีความลำบากก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลยนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็มีพระแก้วมรกตสามฤดูนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านล่างนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านขึ้นไปชั้นบนกันนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมขึ้นมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์หลวงพ่อทันใจที่ประดิษฐานอยู่บนฐานขนาดใหญ่นะครับอยู่บนชั้นบนนี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะพระพุทธรูปปางมารวิชัยและมีความงดงามอย่างมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาให้ท่านได้เยี่ยมชมนะครับ งดงามมากๆเลยนะครับพระมหาเจดีย์โบสถ์นะครับ ก็ ไม่รู้จะเรียกยังไงนะครับก็ต้องเรียกว่าพระมหาเจดีย์โบสถ์กันแล้วกันนะครับ เพราะว่าใหญ่โตโอฬารมากมายเลยนะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่บนฐานดอกบัวนะครับมีความงดงามอย่างมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระพุทธเมตตาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่มีความปรารถนานะครับอยากสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธเมตตาก็มาได้ทุกวันเลยนะครับที่วัดโพรงอากาศแห่งนี้นะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธเมตตา แล้วอะไรต่างๆในชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับ นี่ก็คือบริเวณนะครับ ในวิหารของพระพุทธเมตตานะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยครับงดงามจริงๆนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าท่านได้มาเห็นนี่ท่านจะบอกว่า ไม่อยากจะกลับออกไปจากตรงนี้เลย เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านผู้ชมไปที่ วิหารพระที่อยู่บริเวณชั้นล่างของ พระมหาเจดีย์นี้นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนกันนะครับ เราก็มาอยู่ที่บริเวณ วิหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมน้อมสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อพุทธโสธรและพระศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณใต้นี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็จะมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นลานบุญถวายสังฆทานก็ดีนะครับถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ รายการบุญต่างๆไม่มีถนนราคานะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ทั้งหมดเลยบริเวณตรงนี้นะครับ อ่ะตอนนี้เราก็มา ชมเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับนี่ก็คือหลวงพ่อแจ๋นะครับ สำหรับท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโพธิ์อากาศนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆนะครับ มาขอพรไหว้พระอยู่ที่บริเวณตรงนี้แล้วนะครับอ่ะช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับพระสังฆจายนะกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับช่วงนี้ก็มาเกือบจะถึงท้ายรายการแล้วนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบริเวณสถานที่ตรงนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาปิดทองไหว้พระกันที่บริเวณตรงนี้ตลอดเวลานะครับ เป็นวันธรรมดาหรือจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์มากันได้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าการทำบุญตามวัดนี้ไม่จำกัดเวลานะครับ ถ้าตะวันขึ้นเมื่อไหร่ ก็มากันได้เลยนะครับคำโบราณเขาบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่เราก็สามารถสร้างบุญตามวัดกันได้เมื่อนั้นนะครับ มีฉะนั้นมากันได้ทุกวันเลยนะครับ กับสถานที่ตรงนี้ นี่ก็คือพระสังฆจายนะครับ บูชาแล้วโชคดีมีลาภร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ